สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้หอยพี่น้อง หอยกระต่ายนะครับ หอยกระต่ายกับน้ำจิ้มพี่น้อง มา หอยกระต่ายหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าหน้าเต็ม เอา ผักกับผักแกล้มก็จากสวน ผักกาดเก็บขึ้นมาเหลือง <laughs> โหระพาเนี่ยนะครับ กำลังป่ง อันงูเงี้ยวนี่ซื้อเพิ่นมานะครับ บักงูเงี้ยวเนี่ย ผักกาดกรอบก็ซื้อเพิ่นมา เอ้า มื้อนี้อยู่คันสระนะครับ ข้างสระ คันสระ อุดอันนี้พี่น้อง ควันทางหลังนี่ แมงหมี่หลายหลายพี่น้อง เอ้า ก็บ่ว่ากัน พี่ แผ่นติดแมงวันก็มาไว้พี้ ใส่ทางหน้า ฝูงบินต่ำ มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ย สิใส่กับข้าวฮ้อนๆ พร้อม เอาไว้ทางล่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวติบบักใหญ่เลย ใส่ปั้นจักหน่อยนี่ล่ะ ใส่ปั้นจักหน่อย มา มา โอ้ หน่วยส่ำนี่ก็พอได้กินเด้ เพราะว่าหยัง น้ำเต็มอยู่แหมพี่น้อง น้ำนัว อังเข้าไปก่อน โอ้ เบิ่งพี่น้อง ข้าวก็เป็นควันไอตวดๆ เลย เบิ่ง เบิ่งติ <laughs> ข้าวนึ่งใหม่ๆ <laughs> โอ้ย ฮ้อนข้าวก็ปานนั้น ป๊าด ทางหลังมัน ว่ามันแจ้ง บ่แจ้ง ขี้ฝ้าอัดตะเว็นพี่น้องมัน คันมันออกเบิดหัว โอ้ย มันคักเลยพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับตอนต้ม ฝูงบินต่ำช่วงนี้หลายหลาย ว่ากัน พี่น้องอาจสิบ่สบายหูสบายตาปานใด <laughs> เพราะว่าหยัง ไล่แมงวันซ่อยบ่าวท้าวนำ หายากกว่าพี่น้องคุมื้อนี้ เอาสิ มาตอมอยู่หั่น พี่เบิ่ง ไปเลย ไปตอมอยู่หั่น ติดแนวติด ออกมาเบิดหัว จ้ำ จ้ำ จ้ำสิโดนๆ ครับ เอาคำเข้ามันก็ว่ามันสดพุ้นเด้พี่น้อง แจ่วก็ได้ <laughs> โอ้ เจ้าของบัด แมงหมี่หนีแต่เจ้าของติบัด หลายเติบพี่น้อง พอดี หน่วยบ่ใหญ่แฮงพี่น้อง ถ้าใหญ่หลายก็สิเหนียวซ้ำบ่จักเนาะ หั่นแมงหมี่ โอ้ย หลายคัก เอากาบกล้วย โอ้ย กาบกล้วย กาบบักพร้าวพี่น้อง ใส่กับถ่านมา โอ้ หอมนี่ควันตวดๆ เลย <laughs> อูดฮอดเจ้าของ โหระพาใส่ก็หอมดี หน่วยจิ้มเอา จิ้มเอา ใหญ่กว่าหอย ใหญ่กว่าหอยจูบเลยพี่น้อง ออกมาเบิดหัวนี่ ใหญ่เติบอยู่ จิ้มต้วย จิ้มต้วยเนาะพี่น้อง โอ้ มันบ่ออก บางหน่วยพี่น้อง มันออกบางหน่วย ว่ามันต้มอันนั้นอยู่ แต่ก็ออกบางหน่วย มันต้มนะครับ ประเภทหอยนี่แซ่บเบิดพี่น้อง น้อยใหญ่แซ่บเบิด <laughs> จิ้มเอา จิ้มเอา อู้ เจ้าของมัน สมน้ำหน้าของบัดนี้ คักบ่ แต่ฝูงบินต่ำก็บ่ย้านเด้พี่น้อง อันควัน ใส่ลาบเทาเนาะ พอดีส่ำนี้ หัวงามๆ โอ้ รอบนี้หน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง แต่หน่วยบ่ใหญ่แต่หน้ามันเต็มเด้ ส่ำนี้หน้าเต็มถือว่าโอเค ได้เรื่องเลย <laughs> เอามาต้อม เอามาโฮมกัน มา ฝูงบินต่ำ โอ้ย กองเอหลีเด้ เอาหมดก่อนพี่น้อง ออก ออกบัดนี้ โอ้ย ควันเข้าตากะแสบขนาด โอ้ย ฮอดสิบ่แล้ว ไคแน่แต่แมงหมี่หนีจบเจือพี่น้อง ถ้ามันออกแบบนี้ซุหน่วยพี่น้อง โอ้ย คักแหละ โอ้ ยางหอยพี่น้อง โอ้ แซ่บดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ ถือว่าบ่เผ็ดแฮงนะครับ หอยก็หน้าเต็ม กำลังพอดีแซ่บ กำลังพอดีกิน ตอนนี้บ่าวท้าววางไว้ทางข้างพี่น้อง บ่าวท้าวบ่อยากติงแฮงเพราะหยัง ฝูงบินต่ำมาตอมหม่องที่จิ้มออกไปวางไว้ โอ้ เต็มเลย ช่วงหน้ามันพี่น้อง หน้านี่ หน้าแมงวัน เพราะว่าหน้าฝนนะครับ มีฝูงบินต่ำ มีแมงวันหลาย เอา กะเบิ่งนำครัวนะครับ นำหม่องถังขยงขยะ โอ้ หลายครับตอนนี้ ไปไข่ใส่เป็นหนอนขึ้นมาคราวเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของยุงนะครับ ยุงลายเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ทางหน่วยงาน บ่ว่าสิเป็น อบต. นะครับ สถานีอนามัย โรงพยาบาล เพิ่นก็เห็นความสำคัญนะครับว่าตรงใดที่มี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ น้ำขัง นำยางรถก็ดี นำกะโปบักพร้าวก็ดี คุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว กะโปบักพร้าว นำบ้านที่ฮกๆ เพิ่นก็ไปพ่นให้นะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังเริ่มนะครับ เอา ก็จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้เอาบรรยากาศจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาฝากพี่ต่อน้องนะครับ อาจสิบ่สวยงามปานใด เพราะว่ามันแนมบ่ชัดนะครับ มันเห็นบ่ เอาอันควันออกมาแล้วมันเป็น เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ มันเป็นเบลอๆ จักหน่อยนะครับ มันเป็นเบลอๆ เพราะว่าบ่าวท้าวให้เห็นทั้งกับข้าวทั้งหน้าตาทั้งนี้ทั้งหลังก็เลยเป็นเบลอๆ คันบ่ซั้นมันก็สิมืดเนาะ อ้าว ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจนะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าว เอ้า คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ